สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาเครื่องกลไฟฟ้าหนึ่งครับ สำหรับวันนี้เราก็จะเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงครับ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือที่พวกเรารู้จักกันในส่วนของ generator ถือเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของการวางแผนหรือการวางมาตรการการป้องกันไฟฟ้าดับนั่นเอง เบื้องต้นสถานประกอบการแต่ละสถานประกอบการนั้นย่อมให้ลำดับความสำคัญที่แตกต่างกัน แต่ทุกสถานประกอบการนั้นก็จะคำนึงถึงระบบไฟฟ้าเป็นสำคัญเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะครับ ในส่วนของ generator หรือเครื่องกำเนิดไฟฟ้าจึงมีลำดับความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการวางมาตรการฉุกเฉินในการรองรับปัญหาไฟฟ้าดับนั่นเองเบื้องต้นสิ่งที่เราต้องคิดมาเป็นอันดับหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของสภาวะโหลดที่เกิดขึ้นภายในสถานประกอบการสิ่งใดที่เราจะนำไปใช้งานเป็นลำดับที่หนึ่งสิ่งใดที่เราจะต้องนำไปใช้งานเป็นลำดับที่สองนั่นก็คือโหลดที่เราจะสามารถรันอย่างต่อเนื่องนั่นเองในที่นี้เราไม่สามารถรันโหลดได้ full ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราสามารถเลือกเพื่อให้กิจกรรมบางกิจกรรมสามารถดำเนินงานต่อไปได้นั่นก็คือการเลือกในส่วนของโหลดไฟฟ้าที่เราอยากให้ โหลดตัวเนี้ยมันสามารถรันหรือ ทำงานได้อย่างต่อเนื่องในสภาวะที่ ไฟฟ้าดับหรือเกิดปัญหาระบบไฟฟ้าขาดจากส่วนกลางนั่นเอง สำหรับเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงหรือที่เรารู้จักกันในส่วนของ generator ก็คือเครื่องมือชนิดหนึ่งที่ทำหน้าที่เปลี่ยนพลังงานกลให้เป็นพลังงานไฟฟ้านั่นเองโดยอาศัยสองหลักการทำงานด้วยกัน นั่นก็คือหลักการแรก สนามแม่เหล็กตัดผ่านขดลวดตัวนำในกรณีที่สนามแม่เหล็กตัดผ่านขดลวดตัวนำนั้น สนามแม่เหล็กจะเป็นส่วนที่เคลื่อนที่โดยเคลื่อนที่ตัดผ่านขดลวดซึ่งเป็นขดลวดที่อยู่กับที่นะครับจะได้ในส่วนของแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำมา ในกรณีที่สองก็คือ ขดลวดตัดกับสนามแม่เหล็กในกรณีนี้นะครับนึกถึงขดลวดนะครับหรือ โรเตอร์นะครับที่เป็นในส่วนของลวดทองแดง ที่พันอยู่บริเวณส่วนกลางของโรเตอร์ตัดผ่านกับแม่เหล็กที่อยู่ทั้งสองข้างนะครับดังรูปนะครับจะพบเห็นกันในมอเตอร์ขนาดเล็กนะครับหรือมอเตอร์ ทั่วไปนะครับในส่วนของรถเทมิยาหรือรถบังคับนะครับในกรณีที่เป็นกรณีที่สอง ซึ่งสองหลักการที่ผมกล่าวมาในข้างต้นนี้นั่นก็คือ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสนามแม่เหล็กตัดผ่านขดลวดตัวนำหรือขดลวดตัวนำตัดผ่านสนามแม่เหล็กนั้นก็จะประกอบด้วยสองส่วนด้วยกันนั่นก็คือส่วนแรกก็คือ field หรือสนามแม่เหล็ก สิ่งนี้จะเกิดขึ้นนะครับเพราะกระบวนการสร้างสนามแม่เหล็กหรือที่เรารู้จักกันในส่วนของสนามแม่เหล็กนั่นเองส่วนที่สองนะครับนั่นก็คือ armature หรือขดลวด armature ในส่วนนี้นะครับจะทำหน้าที่ในการสร้าง แรงดันไฟฟ้าขึ้นมานะครับ ในส่วนนี้นะครับเกิดขึ้นจากหลักการที่เป็นในส่วนของเครื่องกำเนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นสนามแม่เหล็กตัดผ่านขดลวดตัวนำหรือขดลวดตัวนำตัดผ่านสนามแม่เหล็กจะทำให้เกิดแรงดันไฟฟ้าขึ้นมานั่นเองครับ สำหรับการเกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำมีสองปัจจัยด้วยกันนะครับที่มีความเกี่ยวข้องในการเกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำนั่นก็คือลวดตัวนำกับสนามแม่เหล็ก ในกรณีแรกนะครับลวดตัวนำยกตัวอย่างภายในมอเตอร์นะครับบริเวณโรเตอร์เนี่ยเราจะเห็นในส่วนของขดลวดทองแดงนะครับที่มีการพันไว้จำนวนมากนะครับในที่นี้เนี่ยถ้าขดลวดตัวนำมีจำนวนหลายรอบเนี่ยย่อมมีผลต่อแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำแน่นอนในส่วนที่สองเนี่ยสนามแม่เหล็ก ความเข้มของสนามแม่เหล็กหรือคุณภาพของแม่เหล็กเนี่ยย่อมมีความสัมพันธ์นะครับในการสร้างแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับเพราะว่าถ้าสมมุติว่านะครับความเข้มของสนามแม่เหล็กมากนะครับย่อมส่งผลต่อแรงเคลื่อนไฟฟ้าหรือแรงดันไฟฟ้าเช่นเดียวกัน แล้วในสองส่วนเนี่ยนะครับเมื่อมันมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันนะครับไม่ว่าจะเป็นขดลวดตัวนำหรือสนามแม่เหล็กเนี่ยเมื่อณคาบเวลาหนึ่งหรือการหมุนหนึ่งรอบเนี่ยนะครับมันจะสร้างแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำหรือสร้างแรงดันไฟฟ้าขึ้นมานะครับด้วยมุมองศาที่โรเตอร์นั้นหมุนนะครับก็จะมีมุมที่แตกต่างกันมันจะเกิดการผลักกันภายในนะครับทำให้เกิดแรงดันไฟฟ้าขึ้นมาสองส่วนนะครับอย่างที่เราทราบนะครับการเกิดแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำนั่นคือตัวนำและสนามแม่เหล็กนั่นเอง สำหรับกฎมือขวาของเฟลมิงนะครับก็จะเป็นทฤษฎีช่วยที่บอกในส่วนของทิศทางการเคลื่อนที่ของสนามแม่เหล็กหรือแม้แต่กระแสหรือลวดตัวนำนะครับในเบื้องต้นนะครับอย่างที่เราเข้าใจกันว่าแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำนะครับมีทั้งขนาดมีทั้งทิศทางนะครับในการเคลื่อนที่ดังนั้นนะครับเราก็จะใช้ทฤษฎีช่วยนะครับตามสไลด์ของ กฎมือขวาของเฟลมิงนั่นเองนะครับในเบื้องต้นนะครับอย่างสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับกฎมือขวาของเฟลมิงนะครับในส่วนของนิ้วชี้นะครับนิ้วชี้นะครับก็จะบอกในส่วนของทิศทางสนามแม่เหล็กนะครับ นิ้วหัวแม่มือนะครับจะบอกในส่วนของการเคลื่อนที่ของตัวนำนะครับส่วนนิ้วกลางนะครับก็จะบอกทิศทางการเคลื่อนที่ของกระแสไฟฟ้าในลวดตัวนำนั่นเองนะครับ การกำหนดขั้วแรงเคลื่อนไฟฟ้าเหนี่ยวนำที่เกิดขึ้นตามลักษณะวงจรทิศทางการไหลของกระแสไฟฟ้าเนี่ย อิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่จากขั้วลบไปหาขั้วบวกเสมอนะครับแต่สำหรับเครื่องกำเนิดไฟฟ้านั้นนะครับก็เป็นแค่เพียงส่วนประกอบของวงจรไฟฟ้าเท่านั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าสมมุติว่าเราต่อเครื่องกำเนิดไฟฟ้าให้ครบวงจร กระแสของอิเล็กตรอนนะครับที่ไหลจาก เครื่องกำเนิดนะครับจะไหลจากขั้วบวกไปยังขั้วลบนะครับซึ่งมันจะสวนกับ วงจรไฟฟ้านะครับที่ไหลจากขั้วลบไปหาขั้วบวกนะครับ ซึ่งความสำคัญของการกำหนดขั้วของเครื่องกำเนิดนั้นนะครับ ก็จะมีลำดับความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ เพราะนะครับในเรื่องของการกำหนดทิศทางการเคลื่อนที่นะครับของกระแสไฟฟ้านะครับ ย่อมมีทิศทางการเคลื่อนที่ตรงข้ามกับอิเล็กตรอนนะครับ กล่าวก็คือการเคลื่อนที่ของอิเล็กตรอนนะครับ มันก็จะมีทิศทางตรงข้ามกับกระแสไฟฟ้า ยกตัวอย่างนะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจ เมื่อขั้วของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าถูกต่อนะครับ การเคลื่อนที่นะครับของอิเล็กตรอนนะครับ ก็จะไหลจากขั้วลบไปยังขั้วบวก ซึ่งแตกต่างจากกระแสนะครับที่จะไหลจากขั้วบวกไปหาขั้วลบนั่นเองครับ สำหรับชนิดของเครื่องกำเนิดไฟฟ้านั้นนะครับ ก็จะแยกเป็นสองประเภทใหญ่ๆด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง และสองก็คือเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับนะครับสองรูปแบบนี้นะครับมีข้อแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันในสไลด์ต่อไปเลยนะครับ ในส่วนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงนั้นนะครับ ก็จะมีขดลวดสำคัญอยู่สองขดลวดด้วยกัน นั่นก็คือขดลวดตัวนำหรือขดลวดอเมเจอร์นะครับ และส่วนที่สองก็คือขดลวดสนามแม่เหล็กนะครับ ในเบื้องต้นนะครับการเคลื่อนที่การตัดผ่านกันของสองขดลวดนี้นะครับ จะทำให้เกิดพลังงานไฟฟ้านั้นออกมานะครับ กล่าวก็คือนะครับก็จะมีขดลวดตัวหนึ่งที่อยู่กับที่นะครับ และอีกขดลวดหนึ่งก็จะเป็นขดลวดที่ทำหน้าที่ในการเคลื่อนที่นั่นเอง โดยปกติแล้วนะครับ เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ ถูกออกแบบมานะครับ ให้ ขดลวดอเมเจอร์นะครับ หรือ โรเตอร์เนี่ยนะครับทำการเคลื่อนที่นะครับ และในส่วนของ สนามแม่เหล็กนั้นนะครับ ก็จะอาศัยนะครับขดลวดที่เป็นในส่วนของสนามแม่เหล็กที่ทำหน้าที่ในการผลักหรือสร้างสนามแม่เหล็กนะครับ ในส่วนของการหมุนนะครับ ก็จะอาศัยการทำงานของเพลานะครับ และนะครับแรงที่เกิดการผลักนะครับของ ขดลวดที่เป็นในส่วนของขดลวดแม่เหล็กนะครับ ตามนะครับระยะการหมุนหรือองศาการหมุนของการผลักดันของสนามแม่เหล็กที่ถูกปล่อยออกมาจากลวดแม่เหล็กนั่นเองครับ โครงสร้างและส่วนประกอบที่สำคัญของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงนั้นนะครับ ก็จะประกอบด้วยสี่โครงสร้างหลักนะครับ ซึ่งมีลักษณะความสำคัญในการสร้าง แรงเคลื่อนเหนี่ยวนำนะครับ หรือสร้างพลังงานไฟฟ้าออกมานะครับ รูปแบบที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ armature นะครับ หรือส่วนที่ทำการเคลื่อนที่นะครับ หรือที่เรารู้จักกันนะครับ ในรูปของโรเตอร์นั่นเอง ส่วนที่สองก็คือขั้วแม่เหล็กนะครับ หรือส่วนที่อยู่กับที่นะครับ หรือสเตเตอร์นะครับสองก็สองส่วนนี้นะครับนับเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับสามก็คือคอมมิวเตเตอร์นะครับสี่ก็คือแฝงฐานนะครับ ลักษณะนะครับสี่ส่วนนี้นะครับ ก็คือองค์ประกอบที่สำคัญของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงนั่นเองครับ ในส่วนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับนั้นนะครับ มีข้อแตกต่างในเรื่องของการหมุนตัดผ่านของสนามแม่เหล็ก กล่าวคือเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ อาศัยหลักการนั่นก็คือตัวนำอะเมเจอร์หมุนตัดผ่านสนามแม่เหล็กนั่นเอง หรือสนามแม่เหล็กนะครับ หมุนตัดผ่าน ตัวนำอะเมเจอร์ ในที่นี้นะครับถ้าสมมุติว่า เราย้อนกลับไปในส่วนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรงนะครับ เราจะสังเกตได้ว่า ขดลวดอะเมเจอร์นะครับ เป็นส่วนที่หมุนในส่วนของสนามแม่เหล็กเนี่ยอยู่กับที่ซึ่งมีข้อแตกต่างกันนะครับ นอกจากนี้นะครับ เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ สามารถให้ ขดลวดอะเมเจอร์หมุนนะครับ หรืออยู่กับที่ก็ได้ เหตุผลในข้อนี้นะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่จะสามารถเพิ่มในส่วนของขนาดนะครับของเครื่องกำเนิดไฟฟ้านั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ หากเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับ วิธีการหรือหลักการนั้นนะครับเขาก็จะใช้ในส่วนของสนามแม่เหล็กแบบหมุนนะครับ หรือขั้วแม่เหล็กแบบหมุนนั่นเองครับ โครงสร้างและส่วนประกอบของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับ อย่างที่เราเข้าใจกันนะครับ ลักษณะการทำงานที่แตกต่างกันของเครื่องกำเนิดนะครับ อย่างแรกนะครับ เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับนั้นนะครับ ก็จะมีลักษณะของอะเมเจอร์นะครับ ที่ทำการหมุนอยู่กับที่ก็ได้ หรือเคลื่อนที่ก็ได้นะครับ และในส่วนของส่วนที่หมุนนะครับ ของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับนั้นก็จะเป็น ในส่วนของขดลวดสนามแม่เหล็กนั่นเอง ถึงแม้ว่าหลักการนะครับในการกำเนิดนะครับ กระแสไฟฟ้าของสองเครื่องกำเนิดเนี่ยจะแตกต่างกัน แต่จุดประสงค์เดียวกันครับ นั่นก็คือสร้างในส่วนของกำลังไฟฟ้าขึ้นมานั่นเอง ในส่วนของโครงสร้างนะครับ ของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับนั้นนะครับ ก็จะประกอบด้วย ห้า โครงสร้างด้วยกัน นั่นก็คือโครงสเตเตอร์นะครับ แกนเหล็กสเตเตอร์ โรเตอร์ ขดลวด damper และสุดท้ายนะครับ exciter นั่นเองครับ สำหรับสไลด์นี้นะครับจะพูดถึงขนาดของเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ หรือที่เรารู้จักกันนะครับ เครื่องปั่นไฟหรือ generator นั่นเอง เบื้องต้นนะครับขนาดของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเนี่ยเราจะพิจารณาตามลักษณะการใช้งานนะครับ หรือวัตถุประสงค์ของการใช้งานนั่นเอง ในที่นี้นะครับมันขึ้นอยู่กับอะไร มันขึ้นอยู่กับความต้องการในการใช้ไฟฟ้านะครับ เพราะนะครับในแต่ละสถานที่นั้นนะครับ หากไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้นะครับ ย่อมไม่สามารถทำงานได้ ในที่นี้ยกตัวอย่างนะครับ ในกรณีที่ชายคนหนึ่งทำการเกษตรนะครับ ต้องการสูบน้ำเข้าคลองนะครับ ซึ่งเป็นคลองชลประทานนะครับ เขาต้องการทำการเกษตร แต่เขาไม่มีเครื่องยนต์นะครับ ในการสูบน้ำ เขามีแค่ปั๊มน้ำที่เป็นในส่วนของปั๊มไฟฟ้า ดังนั้นนะครับก็ต้องหาซื้อ generator ซึ่งในการเลือกสรรหรือการจัดหา generator หรือเครื่องปั่นไฟนั้นนะครับ ก็ต้องคำนึงนะครับว่าปั๊มน้ำนะครับเป็นปั๊มน้ำขนาดเล็ก ขนาดกลางหรือขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเราจะใช้ generator ขนาดใหญ่เพื่อปั๊มน้ำขนาดเล็กนะครับ มันไม่ตรงกับวัตถุประสงค์นะครับ หรือความต้องการของเราดังนั้น เราก็ต้องเลือกในส่วนของขนาดของ generator เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการในการใช้งานนั่นเองครับ อย่างที่นักศึกษาเห็นนะครับก็จะเป็น generator แต่ละขนาดนะครับ ก็จะมีขนาดใหญ่ขนาดกลางและขนาดเล็กนะครับ เราต้องเลือกให้เพียงพอต่อความต้องการนะครับ และวัตถุประสงค์ของการใช้งานนั่นเอง สำหรับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดเล็ก หรือเครื่องปั่นไฟขนาดเล็กนั้น ก็จะมีขนาดพิกัดกระแสนะครับ ต่ำกว่า หนึ่ง กิโลโวลต์แอมป์จนถึง ยี่สิบ กิโลโวลต์แอมป์นั่นเอง ในเบื้องต้นนะครับ เหตุผลนะครับก็จะมีข้อดีตรงที่มีขนาดกระทัดรัดนะครับ และสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับ สามารถตอบโจทย์ต่อการใช้งานนอกสถานที่ได้นั่นเอง ในเรื่องของขนาดนั้นนะครับ ก็จะมีขนาดเท่ากับปั๊มลมของร้านมอเตอร์ไซค์นั่นเอง ถือว่าเป็นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าที่มีความนิยมสูงในลำดับปัจจุบันนะครับ จากเหตุผลทั้งหมดที่กล่าวมาในเรื่องของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเคลื่อนย้ายนะครับ เรื่องของการใช้กระแสไฟฟ้าที่เป็นในส่วนของระบบ หนึ่ง เฟสและ สาม เฟสนะครับ ก็จะมีข้อดีหนึ่งข้อนะครับ คือสามารถเลือกการใช้งานในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของน้ำมันดีเซล หรือน้ำมันเบนซินนะครับ ที่เป็นในส่วนของเชื้อเพลิงต้นกำลังนะครับ ในการเปลี่ยนรูปพลังงานของเครื่องกำเนิดนั่นเอง เพื่อให้ง่ายต่อการตัดสินใจในการเลือกซื้อนะครับ สิ่งที่จำเป็นที่สุดนะครับ นั่นก็คือเรื่องของโหลดในการใช้งานในการเลือกซื้อนะครับสำหรับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดเล็กนั่นเองครับ ในส่วนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดกลาง หรือเครื่องปั่นไฟขนาดกลางนั้น ก็จะมีพิกัดกระแสนะครับ อยู่ที่ ห้าสิบ กิโลโวลต์แอมป์ถึง สองพันห้าร้อย กิโลโวลต์แอมป์นั่นเอง ในส่วนของเครื่องกำเนิดนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมาจากขนาดเล็กนะครับ เป็นระบบไฟฟ้า สาม เฟส ซึ่งให้พิกัดแรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบทับสามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ ซึ่งเครื่องปั่นไฟประเภทนี้นะครับ เหมาะสำหรับ โรงพยาบาลนะครับ โรงแรม ห้างสรรพสินค้านะครับ หรือธนาคารนะครับ หรือลิฟต์อาคารสูง หรือแม้แต่โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ใช้ในส่วนของเป็นระบบไฟฟ้าสำรองในการป้องกันความเสียหายจากไฟฟ้าดับนั่นเอง ในส่วนข้อดีของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดกลางอีกหนึ่งข้อนั่นก็คือการทำเป็นระบบออโต้โดยการใช้ Transfer Switch นะครับ ด้วยการเชื่อมต่อนะครับ หรือการถ่ายโอนพลังงานไฟฟ้าจากเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับ สู่การจ่ายโหลดไฟฟ้านะครับ เข้าสู่ระบบนั่นเองครับ เป็นข้อดีหนึ่งข้อที่ช่วยในการตัดสินใจในการใช้งานของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดกลางนั่นเองครับ สำหรับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดใหญ่หรือเครื่องกำเนิดที่มีพิกัดกระแสนะครับตั้งแต่ สี่พัน กิโลโวลต์แอมป์ขึ้นไปนะครับโดยปกติแล้วเครื่องกำเนิดไฟฟ้าประเภทนี้นะครับก็จะเป็นอุปกรณ์ต้นกำลังสำหรับผลิตกระแสไฟฟ้านะครับในส่วนของโรงผลิตไฟฟ้าที่เป็นในส่วนของพลังงานความร้อนพลังงานน้ำนะครับหรือแม้แต่กังหันแก๊สนะครับก็จะนำเครื่องกำเนิดไฟฟ้าประเภทนี้นะครับไปใช้งานนะครับโดยนะครับก็จะจ่ายแรงดันไฟฟ้าได้ประมาณ ยี่สิบ เค วี นะครับเพื่อจ่ายเข้าสู่ระบบแรงสูงนะครับของการไฟฟ้าภายในประเทศนั่นเอง หรือนะครับจะนำไปใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้านะครับเพื่อเชื่อมต่อเข้ากับระบบจำหน่าย ยี่สิบสอง เค วี นะครับของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ได้นะครับในที่นี้นะครับ การเลือกในส่วนของเครื่องกำเนิดไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับน่าจะเป็นในส่วนของการผลิตไฟฟ้าที่เป็นในระดับสูงนะครับไม่ใช่ในส่วนของโรงงานหรือโรงแรมนะครับเพราะมันเกินความจำเป็นในการใช้งานของกระแสไฟฟ้านั่นเองนะครับทั้งนี้นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการเลือกใช้นะครับเราควรพิจารณาในเรื่องของขนาดนะครับหรือสภาวะโหลดนะครับที่เกี่ยวข้องกับกระแสไฟฟ้านะครับเพื่อให้เราสามารถเลือกเครื่องกำเนิดนะครับได้ถูกต้องตามลักษณะที่เราต้องการนั่นเอง สำหรับการคำนวณเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับหรือการคำนวณลักษณะโหลดการไฟฟ้านะครับในที่นี้หมายถึงนะครับการพิจารณาในส่วนของการใช้งานกระแสไฟฟ้านะครับเพื่อที่จะได้ทำการวางแผนในส่วนของการวางระบบไฟฟ้าสำรองนะครับเพื่อแก้ไขระบบไฟฟ้าดับในขณะที่เกิดเหตุขัดข้องทางไฟฟ้านะครับเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการในการใช้ไฟฟ้านั่นเอง สำหรับคุณสมบัติที่ดีนะครับของเครื่องกำเนิดไฟฟ้านั้นนะครับข้อพิจารณาลำดับหนึ่งนะครับนั่นก็คือการใช้งานโหลดอย่างต่อเนื่องนะครับหรือการดำเนินเครื่องอย่างต่อเนื่องในระยะเวลา หกถึงแปด ชั่วโมงนะครับในที่นี้นะครับขึ้นอยู่กับสมรรถนะนะครับของเครื่องกำเนิดไฟฟ้านั้นๆด้วยนะครับเหตุการณ์นี้นะครับต้องพิจารณาองค์ประกอบที่สองนั่นก็คือสภาวะโหลดที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องกำเนิดนะครับเพราะอะไรนะครับสภาพโหลดที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต้องไม่เกินนะครับไม่ว่าเราจะจัดกิจกรรมกลางแจ้งนะครับคอนเสิร์ตนะครับหรือระบบแสงสว่างนะครับในที่ที่ไม่มีระบบกระแสไฟฟ้านะครับเราต้องพิจารณานะครับไม่เกินขนาดโหลด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเครื่องกำเนิดนั้นๆนะครับเพื่อเป็นการลดในส่วนของการชำรุดนะครับหรือเพิ่มอายุการใช้งานนะครับหรือเป็นการสำรองนะครับในส่วนของ การป้องกันไฟฟ้านะครับในกรณีที่มันฟูลโหลดมากเกินไปนะครับย่อมไม่มีผลดีสำหรับเครื่องกำเนิดนะครับ สำหรับการคำนวณเพื่อเลือกใช้งานเครื่องกำเนิดไฟฟ้านั้นนะครับสิ่งแรกที่เราต้องพิจารณาคือ ขนาดโหลดทั้งหมดก่อนนะครับในเรื่องของความต้องการในการใช้ไฟฟ้านะครับยกตัวอย่างนะครับจำลองสถานการณ์บ้านหนึ่งหลังนะครับตัวอย่างที่หนึ่งนะครับหลอดไฟฟ้าฟลูออเรสเซนต์นะครับสามสิบหกวัตต์นะครับมีจำนวนสิบหลอดนะครับในบ้านหลังนี้ก็จะเป็นสามร้อยหกสิบวัตต์นะครับ ในบ้านหลังนี้ก็จะประกอบด้วยโทรทัศน์จำนวนสามเครื่องนะครับซึ่งมีขนาดวัตต์เท่ากับหนึ่งร้อยสี่สิบห้าวัตต์คูณสามก็จะได้เป็นสี่ร้อยสามสิบห้าวัตต์นะครับในส่วนของหม้อหุงข้าวนะครับหนึ่งเครื่องนะครับเจ็ดร้อยยี่สิบวัตต์นะครับ ลำดับต่อไปนะครับพัดลมนะครับเจ็ดสิบห้าวัตต์นะครับจำนวนสี่เครื่องก็จะเป็นสามร้อยวัตต์นะครับปั๊มน้ำหนึ่งตัวนะครับสามร้อยวัตต์ตู้เย็นหกคิวนะครับหนึ่งเครื่อง ก็จะเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปดวัตต์นะครับ ทั้งหมดนี้นะครับคือการจำลองสถานการณ์บ้านหนึ่งหลังที่มีการใช้งาน กระแสไฟฟ้านะครับที่คิดออกมาเป็นค่ากำลังไฟฟ้านั่นก็คือโหลดทั้งหมดเนี่ยนะครับได้เท่ากับ สองพันสองร้อยสี่สิบสาม วัตต์นะครับ ในเรื่องของการคำนวณเพื่อเลือกเครื่องกำเนิดไฟฟ้านั้นนะครับเมื่อพิจารณาแล้วนะครับก็จะได้เครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับสาม เค วี เอ นะครับหรือประมาณ สองพันสี่ร้อย วัตต์นะครับมันก็จะ มีขนาดนะครับครอบในส่วนของ สองพันสองร้อยสี่สิบสาม วัตต์นะครับเราเผื่อขึ้นมานะครับเผื่อขึ้นมาอีกร้อยกว่าวัตต์เลยนะครับในที่นี้นะครับเป็นการเลือกใช้งานในส่วนของ จำนวนวัตต์นะครับหรือความต้องการของไฟฟ้าก่อนเพื่อหาในส่วนของความต้องการในการเลือกเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับหรือเครื่องปั่นไฟของบ้านหลังนี้นะครับอันนี้เป็นการยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ สำหรับสไลด์นี้นะครับก็จะเป็นสไลด์ที่บอกในส่วนของการคำนวณขนาดของเครื่องปรับอากาศนะครับที่มีหน่วยเป็น บี ที ยู นะครับผมก็จะให้ค่าสำเร็จนะครับซึ่งนำไปคูณนะครับก็จะได้จำนวนวัตต์ต่อชั่วโมงมาเลยนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการเลือกเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับในส่วนของการคำนวณเครื่องปรับอากาศนั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับเอาจำนวน บี ที ยู นะครับคูณด้วยนะครับ ศูนย์จุดสองเก้าสองแปดหนึ่งศูนย์สี่ นะครับผลลัพธ์ของจำนวนนี้นะครับก็จะได้ค่าออกมาเป็นจำนวนวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับเราก็นำจำนวนวัตต์ต่อชั่วโมงเนี่ยไปบวกนะครับเพื่อทำการคำนวณเพื่อหาเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับให้เหมาะสมต่อความต้องการของเรานั่นเอง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในส่วนของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง หวังว่านักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับจะเข้าใจในส่วนของหลักการเบื้องต้นของเครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง เข้าใจในส่วนของหลักการเลือกเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับเพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการในการใช้งานโหลดสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับในการเลือกก็คือการคำนวณนะครับโหลดการใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนนะครับก่อนที่เราจะทำการเลือกนะครับเครื่องกำเนิดไฟฟ้านะครับที่เราต้องการนั่นเอง ในวันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาทุกท่านนะครับ ในส่วนของหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสตรง สวัสดีครับ